สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ ซึ่งดาวพระอาทิตย์นั้นก็ถือว่าเป็นดาวแห่งอำนาจ เกียรติยศ ลาภยศ ชื่อเสียงและศักดิ์ศรี ดาวที่เกี่ยวข้องกับความเป็นหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์หมายถึงชัยชนะ หมายถึงการแข่งขัน แล้วก็หมายถึงความรุ่งเรืองด้วยค่ะ เมื่อดาวพระอาทิตย์ดาวแห่งไฟ ดาวแห่งอำนาจได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ ก็ย่อมส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีในแง่มุมต่างๆ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่า การโคจรโยกย้ายของดาวพระอาทิตย์จะส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้น ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ช่วงกลางเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงกลางเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะดวงนี้ ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีธนู อยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นเป็นเทวีโชคนะคะ พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคมคือวันที่ สิบสี่ มกราคมไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์ก็ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีมังกร มาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานของตัวคุณค่ะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวแห่งแสงสว่าง เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอำนาจ เป็นเทพแห่งชัยชนะ มักจะมีการแข่งขันหรือมีการเปรียบเทียบเข้ามาเกี่ยวข้อง ดาวพระอาทิตย์หมายถึงชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศค่ะหมายถึงความเป็นหนึ่ง เมื่อโคจรเข้ามาให้แสงสว่างอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน ชาวลัคนาราศีเมษบางคนบางท่านนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่เกี่ยวกับด้านการงานค่ะ ถ้าจะว่ากันไปตามตรง ชาวเมษหลายคนหลายท่านที่อยากจะหางานใหม่ระยะนี้ก็ถือว่าเหมาะนะคะ เริ่มต้นปีมาโดยการย้ายงานหรือว่าโดยการย้ายแผนกย้ายตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวเมษ คุณจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการแข่งขันและการเปรียบเทียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกับคู่แข่งคู่ค้า หรืออาจจะมีการเปรียบเทียบภายในองค์กรภายในบริษัทของคุณก็ได้ เพราะดาวพระอาทิตย์ที่มากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะนี้ เป็นลักษณะของดาวที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอำนาจและความเป็นหนึ่งค่ะ แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีเมษนั่นก็คือ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะหรือมีเกณฑ์ได้รับการยอมรับจากผู้คนมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟค่ะก่อนหน้านี้ได้สถิตอยู่ที่ราศีธนูราศีธาตุไฟอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นบ้านเรือนของดาวคู่มิตรก็ถือว่าส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษไม่น้อย พอเข้าสู่ช่วงกลางเดือนมกราคมไปจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้ก็ได้เข้าสู่ราศีมังกรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระเสาร์แล้วก็ยังทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระพฤหัสบดีค่ะก็ยังมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกันกับดาวพระพฤหัสบดีดาวคู่มิตรของดาวพระอาทิตย์อยู่นะคะ ดังนั้นในจังหวะหนึ่งเดือนตรงนี้ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการทำงานบางคนได้โยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ในตำแหน่งที่คุณพึงพอใจหรือบางคนนะคะก็มีเกณฑ์ได้ออกจากสถานที่เก่าแล้วก็มาเริ่มกับที่ทำงานใหม่ได้งานใหม่หรือองค์กรเดิมที่คุณทำงานอยู่มันมีการปรับระบบภายในค่ะมีการควบรวมแผนกหรืออาจจะมีการยุบบางส่วนยุบบางฝ่ายเพื่อให้การทำงานมันเข้าถึงมากขึ้นหรืออาจจะมีการเพิ่มแผนกก็ได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการยุบเสมอไป ส่วนชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำธุรกิจกิจการอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงธุรกิจค่ะหรือรูปแบบของการทำงานมันแตกต่างจากเดิมชาวลัคนาราศีเมษบางคนอาจจะได้ต่อยอดนะคะต่อยอดธุรกิจต่อยอดงานได้หาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาวางขายมีสินค้าตัวใหม่ๆที่คุณกำลังให้ความสนใจลักษณะนี้ก็เป็นไปได้การที่ดาวพระอาทิตย์ดาวธาตุไฟเข้ามากระตุ้นอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานเป็นจังหวะที่ดีที่เจ้าชะตาจะมีพลังมีไฟมีความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆเพิ่มมากขึ้นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการสมัยมองว่าคุณอาจจะทำธุรกิจเพิ่มหาช่องทางการทำเงินเพิ่มหาช่องทางในการทำงานเพิ่มหรือได้ต่อยอดจากธุรกิจเดิมที่ตัวเองได้ทำอยู่ ไม่เช่นนั้นนะคะก็จะเป็นลักษณะที่คุณได้ลูกน้องใหม่ๆเข้ามาช่วยงานค่ะอาจจะได้คนมือดีมือเก่งมีความสามารถเข้ามาช่วยจัดการเข้ามาช่วยวางแผนงานของคุณหรือชาวลัคนาราศีเมษถ้าหากคุณอยู่ในวัยที่เป็นลูกน้องอยู่ในตำแหน่งที่เป็นบริวารคุณอาจจะเป็นคนโปรดของหัวหน้างานคุณก็ได้นะคะคุณทำงานเก่งเข้าตากรรมการผู้หลักผู้ใหญ่ถูกใจลูกค้าชื่นชอบแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ มันจะเป็นจังหวะที่ตัวคุณมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงเพราะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับลาภยศเกียรติยศเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเครดิตและความน่าเชื่อถือด้วยเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ คุณหยิบจับทำอะไรสิ่งสิ่งนั้นจะสร้างชื่อให้กับคุณมีคนรู้จักคุณมากขึ้นเขาอาจจะรู้จักผ่านผลงานหรือรู้จักคุณผ่านผลิตภัณฑ์รู้จักคุณผ่านการบอกเล่าบอกต่อของใครบางคนก็ได้ ซึ่งโดยมากแล้วนะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีเกณฑ์โด่งดังโดดเด่น เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันค่ะ มันก็เป็นเหมือนดาบสองคม เพราะการที่คุณเป็นที่รู้จัก คนหลายคนรู้จักคุณ คุณก็อาจจะถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะ ถ้าคุณทำดีก็ดีอย่างต่อเนื่อง มีเกณฑ์ที่จะดีคูณสองคูณสามมีคนพูดชื่นชมต่างๆนานาแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีเมษทำไม่ดี ก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกซ้ำเติมได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่สมัยบอกไปว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมค่ะ การกระทำของคุณก็ควรที่จะอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง อยู่บนศีลบนจริยธรรมจะดีที่สุด ในระยะหนึ่งเดือนนะคะ โดยประมาณที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะ ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานค่ะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามา ทำให้คุณต้องเลือก ต้องพิเคราะห์พิจารณา ต้องมานอนคิดนั่งคิดว่าจะเอาอย่างไรดีเกี่ยวกับด้านการงาน มันมีสิ่งที่คุณกังวลใจอยู่บ้างนะ แต่ว่ามันไม่ได้มากมายจนถึงขั้นที่ว่าคุณรับมือไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้น เพราะในระยะนี้ชาวเมษค่อนข้างที่จะเอาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แต่มันก็จะมีบางอารมณ์ที่แทรกเข้ามาเกี่ยวกับว่าคุณกังวลกับบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะกังวลโดยเนื้องานหรือกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำงาน หรือกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์หรือว่ารายได้จากการทำงานก็ได้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องคิดพิจารณาให้ดีนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของความใจร้อน ดาวพระอาทิตย์ถือว่าเป็นดาวแห่งพลังงานความร้อน เมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงานการคิดการอ่านการตัดสินใจของคุณมันค่อนข้างที่จะรวดเร็ว สมัยเกรงว่ามันจะมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น หรือผลลัพธ์ที่มันเป็นในเชิงลบอาจจะเกิดจากการตัดสินใจเร็ว หรือการทำอะไรผลีผลามวู่วามของคุณ เพราะฉะนั้นไม่ควรใจร้อนเกี่ยวกับการทำงานค่ะ ถ้าคุณไม่มั่นใจอะไรคิดพิจารณาไตร่ตรองใช้เวลาให้มากขึ้น ปรึกษาคนรอบข้าง เช่น คู่รักคนรักคนในครอบครัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้นค่ะ ในระยะนี้ต้องระมัดระวังข้อพิพาทเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือเงินเงินทองทองนะคะ เพราะดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์โคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา มันอาจจะมีข้อพิพาทเกี่ยวกับการเงินการทองแทรกเข้ามา ทำให้คุณรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะทำให้คุณเสียเปรียบ การที่ดาวพระอาทิตย์มาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระเสาร์แล้วดาวพระเสาร์ไปเจอกันกับดาวคู่ศัตรูอย่างดาวพระศุกร์ การทำอะไรมันไม่ได้คล่องตัวมันไม่ได้ราบรื่นเสมอไปค่ะมันจะมีอุปสรรคหรือมีหนทางที่มันขรุขระเข้ามาคอยขัดขวางเข้ามาแทรกเสมอ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษอย่าเพิ่งทำอะไรโดยที่คุณไม่มั่นใจนะคะ ไม่เช่นนั้นความเสียหายมันอาจจะเกิดขึ้นได้ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์เจอกันกับดาวพระเสาร์ต้องรอบคอบเกี่ยวกับการเงินผลประโยชน์การเซ็นสัญญาเอกสารหนังสือสัญญงสัญญาต่างๆ เพราะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกถูกโกงได้ ดาวพระอาทิตย์นะคะยังเล็งไปยังเรือนพันธุของดวงชะตา ซึ่งตรงนี้นะคะมันมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะชาวเมษบางคนอาจจะได้จัดการเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินมรดกพินัยกรรมได้ซื้อได้ขายตามสิ่งที่คุณวางแผนไว้แต่ในด้านที่ต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องร้อนๆจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวเช่นมีการทะเลาะเบาะแว้งมีคนบางคนป่วยไข้ไม่สบายนะคะหรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านลักษณะนี้เป็นต้น ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดถ้ามีเวลานะคะสมัยก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะการทำบุญกับเด็กค่ะกับคนที่อายุน้อยกว่าทำบุญกับแสงสว่างอย่างเช่นถวายเอ่อเทียนหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงหรือบริจาคค่าไฟเป็นต้นค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ